Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดู พานท้ายไม้มะฮอกกานี งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับ แกะลายกันลื่นพร้อมครอบไกอลูไดสีดำนะครับ ใส่ชุด CZ ตัวนี้เป็นกำคอมีร่องแก้มสองข้างนะครับ เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ